สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันกับบรรยากาศทุ่งนาทุ่งนาพี่น้อง อันนี้เป็นปลูกหญ้านะครับ ก็มาพบมาท่อกันคือเก่านะครับเมื่อคืนนะครับ สุดยอดมากนะครับ ตอนเช้าเช็คนะครับ เสียงน้องฮักแพงนะครับ เต็ม10นะครับ สุดยอดนะครับ เสียงมวลเสียงเพราะพี่น้อง แล้วก็ช่วง ร้อง ดอกแคที่ไอลืมช่วงนครพนมก็สุดยอดนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ FC เมื่อคืนก็ไปให้กำลังใจนะครับ เยอะแยะนะครับ พอไปฮักไม่ฮัก นะครับ ไปให้กำลังใจแล้วก็ซื้อของไปฝากนะครับ เมื่อคืนนะครับกับ คะแนนน้ำใจนะครับกับ20,000แตกพี่น้อง20,000แตกนะครับ สุดยอดมากๆนะครับสำหรับน้องแพงนะครับ แล้วก็พ่อเพิ่นก็มานะครับพ่อเติงนะครับ เมื่อคืนมาหาลูกสาวนะครับ แล้วก็มีพ่อฮักนะครับ พ่อสุดสาครพ่อกิตนะครับ แม่จ๋านะครับก็ไปให้กำลังใจนะครับ ถึงเต็นท์เลยนะครับ เมื่อคืนก็สุดยอดอะไรพี่น้อง นะครับ ยินดีกับน้องยินดีกับน้องฮักแพงนะครับ มีพ่อฮักแม่ฮักนะครับ ที่เอ็นดูนะครับ ที่ให้ความรักนะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วย ความเอ็นดูนะครับ ติดตามผลงานนะครับของลูกนะครับ ซึ่งลูกก็มีการพัฒนานะครับ พัฒนาขึ้นคู่มือคู่มือพี่น้อง เช้าเช็คเมื่อวานโอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับ เพราะมากนะครับ เสียงนวลนะครับ กะดีนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ <coughs> ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ อยู่ตลาดรวยทรัพย์นะครับเมื่อนี้นะครับก็เดินทางนะครับ น่าจะถึงแล้วพี่น้องเดินอาจจะพักแล้วนะครับ ที่นะครับ LG นะครับปลวกแดงระยองนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ เป็นวัน นะครับ วันหยุดนะครับวันเสาร์นะครับ พี่น้องอาจหลายๆคนอาจจะหยุดนะครับ ก็ได้ไปเที่ยวนะครับวันแข่งก็ ไปเที่ยวไปสนุกนะครับ กับหมอรำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ กับน้องฮักแพงนะครับ ได้เลยนะครับ สำหรับแรงนี้นะครับก็เจอกันนะครับที่ ปลวกแดงระยองนะครับ ก็ไปให้กำลังใจนะครับ ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อย นะครับสำหรับ <coughs> FC ท่านใดนะครับ อยากไป ให้กำลังใจถึงเต้นนะครับสำหรับน้องฮักแพงก็เดินทางไปได้นะครับ สำหรับเมื่อนี้นะครับอยู่ระยองนะครับ เมื่อคืนผ่านไปนะครับ พี่น้องอยู่ นะครับ ตลาดรวยทรัพย์สมุทรปราการนะครับ ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับน้องฮักแพงก็มีกำลังใจมากมาย นะครับ ทั้งทิปหน้าเวทีนะครับ ทั้ง นะครับ การในติปนาไร่สดนะครับ แล้วก็พอฮักไม่ฮักไปหานะครับ มีของไปฝาก มีติปไปให้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณแทนน้องดีใจน้ำน้องนะครับ ที่เห็นน้องนะครับ มีพ่อพ่อแม่แม่ รัก อย่างมากมายนะครับ แล้วก็มอบ คะแนนนำใจนะครับ ให้อยู่ทุกวันทุกวันนะครับ <coughs> นะครับ ก็สำหรับทั่วรอบนี้นะครับ พี่น้องก็4 วัน 5 วันนะครับ มื้อสุดท้ายนะครับ ไปงานเจ้าภาพนะครับ อยู่ปาจีนนะครับก็สิมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ รับเชิญน้องดำดง นะครับ น้องนุ่นดำดงนะครับ บัตรราคาน่าจะ 129หรือ119นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนองค์กรนะครับ สนับสนุนองค์กรนะครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับของ ก่อนจะปิดวงนะครับ เป็นงานสุดท้ายสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ วันปิดวงนะครับก็29 มิถุนายนนะครับกสิมีสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสองเวทีนะครับไฮไลท์นะครับอยู่ที่นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเราจะได้เห็นระบบ เวทีระบบฉากระบบแสงสีเสียงนะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเป็นพูดง่ายๆกับเป็นวันเปิดตัวนะครับก็ได้นะครับพี่น้องแต่วันเปิดวงนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อย2นั้นนะครับ วันที่ 31 สิงหาเต็มระบบ นะครับทั้งการโชว์การร้อง ศิลปิน นะครับ อันนี้เขาก็รอติดตามแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับเซอร์ไพรส์ใหญ่จากพ่อฮัก นะครับของน้องฮักแพงนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์นะครับที่นะครับ ศิลปิน พระเอกนางเอกหมอลำนะครับ ในประเทศไทยนะครับไม่เคยได้ ไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์ แบบนี้ นะครับ แต่เฮาบ่ฮู้นะครับบ่ฮู้นะครับเพอเพิ่นยังบ่เปิดเผยว่าแม่นหยังนะครับ สิ่งนี้คืออะไรนะครับบ่ฮู้นะครับ เพราะว่า เฮาก็ไปเบิ่งจากช่องอาชูอาชูก็บอกว่า นะครับ ไม่มีศิลปิน หรือพระเอกนางเอก นะครับ หมอลำนะครับ ในประเทศไทย นะครับ ได้ของเซอร์ไพรส์ แบบนี้ นะครับ ไม่เคยมีนอกจาก จะซื้อเองเพิ่นว่าจะหาเงินซื้อเองมีนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เด้พี่น้องบัดนี้ ว่าแม่นหยังว่าครับ ว่าของนี่สิ่งของนี่หรือว่าอย่างนี่ที่เพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์นี่น้องฮักแพงนี่มันแม่นหยัง นะครับ เพิ่นบ่ให้เปิดเผยนะครับ เพิ่นเอาไว้เซอร์ไพรส์นะครับ อย่าชูว่าว้าวแน่นอนนะครับ ว้าวแน่นอนนะครับ อันนี้ก็รอติดตาม 31 สิงหาพี่น้อง 31 สิงหาครับ รอติดตามรอให้กำลังใจรอดูว่าลูกสาวนะครับที่ได้ สิ่งหยังนะครับเซอร์ไพรส์จากพ่อฮักท่านนี้นะครับ เพิ่นสิเซอร์ไพรส์หยังนะครับ คือ บ่มีไผเคยได้บ่มีไผเคยได้เซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับศิลปินหมอลำนางเอกหมอลำพระเอกหมอลำในประเทศไทยไม่เคยได้ นะครับของ เซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับ แต่ ถามว่ามีคนเคยได้บ่มีแต่ว่าซื้อเองเพิ่นว่าหาเงินซื้อเองนะครับอันนี้ก็น่าลุ้นน่าติดตามนะครับน่า ลุ้นนะครับก็คอยเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นหยังนะครับผมก็โอ้อยากฮู้คือกันนะครับแต่บ่ฮู้นะครับเพิ่นบ่ให้เปิดเผยนะครับเพิ่นบ่ให้เว้า ถึงสิเว้าเฮาก็บ่ฮู้เฮาสิเว้าจังใดเนาะครับก็ฮู้แต่ว่าสิมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ นะครับจากพ่อฮัก นะครับที่รักลูก นะครับด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ไม่ต้องการผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องการแค่ว่าเห็นลูกพัฒนาการในการร้องการรำนะครับสนับสนุนและก็เบิ่งผลงานของลูกแค่นั้นนะครับด้วยความรัก นะครับความเอ็นดูความเมตตานะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักน้องนะครับไปด้วยกันนะครับเฮาสิสนับสนุนนะครับซอยกันนะครับแล้วแต่กำลังแต่ละคนนะครับของพ่อของแม่ฮักนะครับพ่อฮักแม่ฮักแต่ละคนกะ บางท่านเพิ่นกะ มีกำลังบางท่านเพิ่นก็บ่มีกำลังแต่เฮาก็ให้กำลังใจด้วยการนะครับรับชมคลิปนะครับไม่ข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับบางท่านนะครับบางท่าน จะมี ก็พอมีก็ บ่ว่ากันนะครับพี่น้องก็ให้กำลังใจเฮาต้องช่วยกันนะครับสนับสนุนแล้วก็ผลักดันนะครับ ความสำเร็จนะครับของ คนที่เฮารู้ คนที่เฮา ชมผลงานคนที่เฮารักนะครับ ก็ ให้กำลังใจนะครับให้น้องนะครับผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นปัญหานะครับเรื่องราวต่างๆนะครับไปได้ด้วยดีนะครับพ่อพ่อแม่แม่คอยสนับสนุนคอยผลักดันคอยป้องกันนะครับให้นะครับคอยปะทะนะครับกับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในแต่ละวันนะครับก็ขอต่อจากนี้ไปนะครับก็ขอให้ มีแต่เรื่องราวดีๆมีแต่ FC ที่น่ารักพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่รักนะครับสนับสนุนนะครับในสิ่งดีๆนะครับคอยบอกคอยเตือนนะครับในสิ่งที่ ดีๆนะครับขอให้ชีวิต นะครับของน้องนะครับประสบผลสำเร็จนะครับรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะครับดังๆปังๆนะครับมีผู้หักไม่หัก FC แฟนคลับเข้ามาเยอะๆนะครับ มีแต่คนดีๆเข้ามานะครับ หวังว่านะครับน้อง นะครับ จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่น้องก็พัฒนาคู่มือนะพี่น้องจากเบิ้งกับมีการฟอร์มคู่มือนะครับน้องฮักแพงนะครับเอ้าอย่าลืมนะครับกลุ่มปิดนะครับวันที่29มิถุนายนนะครับ149 บาทนะครับมีรับเชิญกับพี่เพชรสหรัฐพี่จินตลานะครับพี่แมนมณีวันนะครับแล้วก็ศิลปินในวงแล้วก็ศิลปินสาวน้อยระเบิดโชว์นะครับก็รอติดตามนะครับไปหนางานก็มี นะครับมีแล้วก็มีของรางวัลแจก สำหรับผู้ซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วก็ ท่านที่ไปหนางานนะครับ มีวัวสองตัวมีสร้อยทองนะครับ มีไข่นะครับ แจกเป็นแสนฟองพี่น้องนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ฝากไว้สักนี้จะเจอกันใหม่ขึ้นนี่อยู่ระยองนะครับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจนะครับ จากช่องวิถีบ้านเฮา Official ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ